ส่องชุดมาร์กี้ราศรีใส่ไปงานแต่งงาน ปอยตรีชฎาเจ้าสาวเห็นยังอดใจไม่ไหว ส่องชุดมาร์กี้ราศรีที่ใส่ไปงานแต่งงาน ปอยตรีชฎาอกขวา เจ้าสาวเห็นยังอดใจไม่ไหวชุดนี้ใส่ได้คนเดียวก่อนอื่น ต้องขอแสดงความยินดีกับปอยตรีชฎาแต่งงานอกขวาเป็นสะใภ้หงส์หยกเต็มตัวแล้ว โดยปอยตรีชฎานั้น ก็ได้สวมชุดบาบทพร้อมมงกุฎดอกไม้ไหว ซึ่งเป็นงานหัตถศิลป์รวมถึงมงกุฎดอกไม้ไหวฮาวแหวนกอไก่จัตวาวน ซึ่งเป็นการขึ้นมือจากทองคำแท้ทั้งหมด ทั้งยังสวมใส่เครื่องประดับทองคำและเพชรพลอยโบราณที่สุดแสนจะเลอค่า และช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย ก็คือช่วงเวลาการโยนช่อดอกไม้จากเจ้าสาวปอยตรีชฎา ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงอย่างอ้ำพัชราภาเมพิชนาถไปรอรับช่อดอกไม้ โดยสาวผู้โชคดีที่คว้าดอกไม้ในงานแต่งปอยตรีชฎาได้ก็คือเมพิชนาถนั่นเองจ้า และมากกี้ราศีก็เป็นอีกหนึ่งคนดังในวงการบันเทิงที่หากไม่พูดถึงก็คงไม่ได้จริงๆ โดยงานนี้มากกี้ราศีได้ไปในชุดเดรถยาวรัดรูปเว้าหน้าโชว์แผ่นหลัง ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าหากหุ่นไม่ดีจริงใครใส่ชุดนี้ก็คงไม่รอด โดยทางด้านเจ้าสาวป้ายแดงปอยตรีชฎาเกตหน่อยยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าตอนนี้เพื่อนๆแกล้งมัธยมพี่บอกให้กี่ 10 10 10วันนี้เราจะพาไปส่องลุคมากกี้ราศีในงานแต่งงานปอยตรีชฎาจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลย